언제일까 자유로운 세상 만날 수 있는 그날. 저곳으로.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับมอส มอสเตอร์นะคะ แหมวันนี้อยู่ใต้ท้องทะเลลึกอย่างนี้นะคะ แน่นอนว่าเราก็จะมาถอดรหัสเป็นนางเงือกหนึ่งท่านนะคะ และนางเงือกที่inspire ดิฉันที่สุดในซีซั่นนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้อง DENIELLE NewJeans นั่นเองค่ะ คือหาเรื่องหาโอกาสแต่งตาม NewJeans มานานมากๆแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าน้องเขาสวยธรรมชาติมากๆ ป้าไปไม่ถูก แต่น้อง DENIELLE ลุคเนี้ยมันมีความแบบเหนือจริงอยู่เล็กน้อยเหมือนจะน้อยแต่มีรายละเอียดที่แบบสวยนะแต่งตามนะคะ แล้วก็พูดถึงว่าแบบความ Little Mermaid ต่างๆอ่ะเราก็ต้องจัดแล้วหรือเปล่า บวกกับมอสอ่ะเพิ่งไป up skill ไปเรียนแต่งหน้าเพิ่มมาที่เกาหลีนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะเอา trick ในการแบบดูแลผิวให้แบบแม้อยู่ใต้น้ำแม้อยู่บนบก ฉันก็ยังต้องสวยนะคะ มาแชร์กับเพื่อนๆแล้วในคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจตามไปชมกับมอสได้เลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่หน้าแบบสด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 นะคะคำที่มอสได้ยินบ่อยมากตอนที่ไปเรียนนะคะ ก็คือคำว่าจัดระเบียบรูขุมขนนะคะ ทางเราก็แบบโอเค เฮ้ยมันก็พลิกได้ว่าเขาอ่ะให้ความสำคัญมากๆไหมกับเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นรายละเอียดจริงๆนะคะ ซึ่งถ้ามาคิดดูแล้วอ่ะทิศทางรูขุมขน ถ้าสมมติว่ามันแบบปลิวไปปลิวมาทั้งหมดอ่ะมันก็อาจจะทำให้รองพื้นเราแบบแลดูไม่เรียบเนียนลงอะไรต่อมันก็อาจจะดูไม่สะอาดตานะคะอี keyword นะคะก็คือความสะอาดค่ะทุกคน มันไม่ใช่ว่าหน้าเรามันเต็มไปด้วยแบบสิ่งสกปรกนะ แต่ว่าความเคลียร์ความ clean ของรายละเอียดต่างๆอย่างเงี้ยเป็น key ของชาวเกาหลี เขาก็จะพยายามที่สุดเลยไม่ให้สีเข้มๆหรืออะไรเงี้ยมันเปื้อนเนาะ แล้วก็สิ่งแรกที่เขาทำก็คือเอา toner pad อะไรเงี้ยมาเช็ด แล้วเขาก็ย้ำว่าต้องเช็ดไปในตามแบบทิศทางที่รูขุมขนมันขึ้นด้วยนะคะ เขาบอกว่าต้องเช็ดไปตามนี้เลย พวกสิวเซียนที่ตายแล้วอ่ะ ก็คือเขาก็เน้นให้เช็ดบ่อยๆนะของมอสอะก็คือที่จมูกอะไรเงี้ยจะได้แบบสะอาดขึ้น อุ้ยแรงมาก ตอนนั้นก็รู้สึกเฮ้ยฉันสกปรกมากเลย no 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 ก็คือแต่ว่าเอาจริงๆตั้งแต่ไปเรียนมาก็รู้สึกว่าผิวดูดีขึ้น ตรงด้านแก้มเนี่ยเช็ดออกด้านข้าง แต่ว่าตรงเนี้ยเช็ดลงนี้ แล้วรวมถึงการลงรองพื้นต่างๆอะเราก็จะมาทำตามทิศทางการขึ้นของรูขุมขนด้วย หน้าผากเช็ดออก เข้าเช็ดทุกส่วนจ้ะ ตอนนี้พอเช็ดเสร็จแล้วก็จะลงในภาคส่วนของโลชั่นเหรอ ในความของบำรุงผิวแบบเขาจะมีแบบ การทาสกินแคร์ของเขาว่าแบบกึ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 บแบบอันสุดท้ายเขาก็จะเลขนลงไปให้มันแฟลตเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าแต่ละชั้นอะเขาตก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 เพื่อให้เข้าไปที่ผิวเนาะแล้วเขาอะจะเหมือน cupping มือให้มันโค้งเนี่ยแล้วก็ฟาดเข้าไปกับหน้าหมอ ทำทีละชั้นจนกว่ามันจะแห้ง แต่สังเกตนะคะว่าเขาจะใช้อะไรที่เป็นเนื้อบางๆลงไปหลายๆชั้นจะไม่โบ้มลงไปทีเดียวด้วยครีมเลยนะคะ เพราะว่าแบบถ้ามันไม่ซึมอะทุกคนแบบรองพื้นอะไรที่ลงหลังจากนั้นนะคะ มันจะเยิ้มแล้วก็หลุดได้ง่ายค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็สำคัญมากๆๆๆมอสอะขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเนี่ยพอผิวดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะถอยหลังลงคลองไปนะคะ ไม่ว่าถ้าเพื่อนๆจะบำรุงมาดีขนาดไหน แต่ว่าถ้าไม่ทากันแดดก็คือแบบไม่ต้องซื้อสกินแคร์แพงๆก็ได้นะ เพราะว่ามันก็จะแบบสูญเปล่าไปซะหมดนะคะ แล้วก็ในที่สุดเราก็จะพ่ายแพ้ให้กับความแบบ aging ถ้าเราไม่ทากันแดด เพราะฉะนั้นทาดีกว่านะคะหน้าเราจะได้แบบเด็กเหมือน DENIELLE ตลอดไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยเพิ่งสั่งมาลองนะคะ เห็นฮือฮากันมากๆเลยมันขายดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน TikTok นะคะ ในอินเทอร์เน็ตเขาเรียกว่า Y8 นะคะ หรือว่า Young 8 ตัวนี้คือ Youth Sunscreen Protection มี SPF 50 บวก PA 4 บวกด้วยกัน Broad Spectrum ค่ะทุกคน Anti Blue Light Anti Infrared Anti Oxidant Anti Pollution ก็คือแบบว่าก็เป็นตัวช่วยผิวเราได้ดีมากๆเลย เพราะว่าอากาศประเทศไทยนั้นน่ะ ก็คือนอกจากร้อนแล้วก็ยังมีฝุ่นควันมลภาวะต่างๆ ที่แบบจ้องจะทำร้ายผิวใช่ไหม ซึ่งตัวนี้ลองเนื้อแล้วคือแบบเลอค่าคือมีความบางเบาบางเบามากๆนะเกลี่ยง่ายแต่เพื่อนๆจะรู้สึกถึงความแบบเฮ้ยเขายังอยู่ไม่ได้หายไปซะหมดเลยรู้สึกว่าน้องอะช่วย protect ผิวเราได้จริงๆ แล้วตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่ต้องเติมบ่อยๆค่ะ มันจะแบบอยู่ยาวนาน ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่ได้ไปออกแดดหนักเวอร์แบบว่า super outdoor แบบแดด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 ทั้งวันอะตัวนี้ก็คืออยู่ทั้งวันยาวนานนะคะแล้วเนื้อดีมากๆ ทาไปมันจะมีความกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับนะ มันก็จะทำให้เราดูแบบว่าผิวผ่องเป็นยองใยเดี๋ยวดิฉันจะทาให้ดูเห็นปะมันจะมีความแบบเนื้อเซรั่มออกมาเป็นน้ำน้ำนิดนึงนะทุกคนคือแบบเกลี่ยง่าย เดี๋ยวหมอจะทาให้ดูไปก่อน แล้วมันจะแบบเบลอพรางพวกรูขุมขน ชี้เป็นชี้ตายความสวยความไม่สวยของเราได้เหมือนกันนะคะ กันแดดอะถ้าสมมติเราใช้กันแดดที่แห้งเป็นขุยอะทุกคนเวลาลงรองพื้นต่อดิฉันจะแบบหงุดหงิดมันบ้งที่สุดอะอมหนูแทบจะต้องรื้อสกินแคร์แต่งหน้าใหม่หมด feeling ผู้ชายใช้ได้นะแล้วก็ผู้หญิงอย่างเราใช้แล้วก็สวยอะเหมือนแบบเกิดมาผิวดีตั้งแต่เกิดงี้
พวกนางเงือกนะเขาโดนแดดเยอะบางครั้งเรายังเข้าห้างเข้าห้องแอร์แต่นางเงือกไปที่ไหนก็คือใต้ทะเลหรือปะการังหลังกอสาหร่ายต่างๆ
No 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 เกลี่ยง่ายจริงผิวดูสวย glow แล้วมันแบบมันกระจ่างใสนะแต่ไม่วอกแล้วเนี่ยมันก็เซ็ตไปกับผิวเราเด้อมันสว่างขึ้นจริงๆถ้าเทียบกับฝั่งเนี้ยที่มันก็ดู ซีดหมองคล้ำนิดนึงเห็นปะ แล้วก็คือใช้ได้อย่างสบายใจเลยเพราะว่าเขาแบบทำการทดสอบมาแล้ว Dermatologist Tested นะคะทุกคนผิวแบบเป็นสิวผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายนะคะก็ยังสามารถใช้ได้เรามองว่าคิดมันก็ลดขั้นตอนการแบบใช้ primer ของเราไปได้ด้วยนะปกติมันก็จะต้องใช้แบบอะไรที่แบบปรับสีผิวให้ดูสว่างขึ้นมาใช่ปะแต่ถ้าในวันรีบๆเนี่ยตัวนี้อันเดียวเอาอยู่นะจ๊ะ เพื่อนๆสามารถใช้ได้แบบ2ข้อนิ้วบ่มๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวหนักหน้าหรือว่ากลัวจะแบบ crack เยิ้มใดๆนะคะนอกจากปกป้องแสงแดดได้ดีสุดๆแล้วนะคะตัวนี้ยังมีสารบำรุงแบบเยอะมากๆอันดับหนึ่งสารสกัดจากมะเขือเทศสีทองนะคะก็จะช่วยซับรังสี UVA UVB เอาไว้ต้าน antioxidant เนาะก็คือความกันแก่งี้สารสกัดจาก witch hazel นะคะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะนะคะแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ again นะคะมีเทคโนโลยีอินฟรากะด้วยนะคะที่บอกว่าช่วยปกป้องผิวเพื่อนๆนะคะจากแสงสีฟ้านะคะ ทำให้ผิวของเราไม่สูญเสียคอลลาเจนไปอันเนี้ย หน้าเสร็จมันปริ้งมัน bright มากเลยค่ะทุกคนก็อย่าลืมเกลี่ยไปในตามทางรูขุมขนแล้วนะคะขอทาคอด้วยแล้วกันนิดนึงเนาะ ฟึบขวดเล็กๆพกพาสะดวกนะสำหรับมอสก็คือเหมาะมากกับคนที่เดินทางบ่อยๆมันมีสาร antioxidant เยอะไงจากว่าอะไรต่างๆนี้นะคะแล้วก็คอมันเป็นแบบ area ที่จะโชว์ความแก่ออกมาได้ง่ายมากเลยค่ะทุกคนมอสก็เลยแบบชอบทาคอด้วย แล้วก็อีกหนึ่ง area นะคะทุกคนที่ไม่อยากให้ละเลยกันก็คือหลังคอนั่นเองนะคะบางครั้งเราทำไปโดยไม่รู้ตัวนะเวลาแบบเจอแดดปุ๊บเราหันหลังให้นะคะแต่ว่าถ้าตรงเนี้ยดำอ่ะหมดสวยเลยนะคะก็ให้น้องยังเอสนะคะเขาดูแลหลังคอของเราด้วยใครแบบดำน้ำเนี่ยมอดว่า ต้องเลย สวยกระจ่างใสนะคะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยหายห่วงเลยนะคะเพราะว่าเขาได้รับการทดสอบโดยสถาบัน SGS แล้วนะคะว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะใครระคายเคืองยังไงก็ยังใช้ตัวนี้ได้อยู่นะคะปลอดภัยไม่มีสารอันตรายต่อผิวใดๆทั้งสิ้นความ สวยนี้มันเซ็ตลงไปกับผิวนะคะต่อรองพื้นแบบได้เลยได้เลยแม่ รองพื้นนะคะก็จะใช้เนื้อ matte นิดนึงเพราะว่าผิว DENIELLE จะมีความโปร่งโปร่งแล้วก็ดู matte นั่นเองนะคะจะลงบางๆท่องไว้ว่าบาง ฟึบนี่ชาวเกาหลีเขาอะจริงๆแล้วเขาจะ pick up รองพื้นมาบางมากๆนะคะ แล้วก็ปาดฟึบฟึบสองฝั่งของแปรงอย่างนี้เลยงึบงึบตอนลงรองพื้นอะเขาก็จะแบบจัดการแบบรูขุมขนไปก่อน ชั้นแรกเขาแบบยังไม่เอาจริงยังไม่เน้นปกปิดเน้นลบรอยแดงไปกลบเฉพาะจุดทีหลังแทนอะไรอย่างเงี้ยการที่เราลงบางแล้วก็ดูเป็นผิวอะมันก็จะดูแบบ เด็กกว่าเนาะ เราชาวเกาหลีก็ใช้แปรงในลักษณะนี้ค่ะทุกคนแต่ว่าเขาอะ บางกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือหาได้ง่ายๆในไทยแลนด์เสร็จแล้วเขาก็จะใช้ฟองน้ำที่ไปชุบน้ำแล้วก็รีดน้ำออกให้แบบที่สุดที่สุดแล้วจริงๆนะคะ ในการแบบเอามาตบทับบนหน้าอีกทีเพื่อดูดซับความชื้นของรองพื้นออกไป เสร็จแล้วเขาก็จะผสมคอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่าผิวกับรองพื้นเมื่อกี้คืออัตราเท่าๆกันเลย1ต่อ1เนาะลงกลางหน้า สร้างมิติเปิดไฟยิ่งกว่า แล้วมอสก็จะใช้แป้งสีม่วงนะคะ อันนี้จาก Prima Vista ในการแบบเซตผิวลงไปเนาะทำไมถึงต้องใช้สีม่วง เราต้องเหนือมนุษย์ปนานิดนึง เพราะว่า DENIELLE เขาสว่างมากก็เธอตัดเหลืองในชีวิตจริง ลงบางๆให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขออนุญาตข้ามไปทาลิป Amuse นะคะ เสร็จแล้วก็ลิปมันเรานะคะ อันนี้มีคนถามกันมาเยอะเลย มันคือ Country and Stream Natural Honey Lip นะคะ นี่เป็นสีแบบสีแดง ดิฉันว่าเรามาปัด contour เอาสังคมกันสักหน่อยนะคะ จริงๆแล้วชีเกาหลีอะแทบไม่ contour กันเลย คือแบบปัดไปงั้นๆ ก็เพราะว่าเขาจะลงตรงนี้ให้สว่างอยู่แล้ว มันก็จะเหมือนมี natural contour edge เนี่ยนางทำแค่นี้ แล้วก็เสร็จ ตอนนั้นก็คืองง แล้วก็ถ้า contour จมูกอะทำแค่นี้ แบบเฮ้ย แม่ feeling เบามาก โอเค มาต่อกันที่ตานะคะ เมื่อกี้มอใช้ตัวนี้ไปในการแบบรองพื้นสีตา เขาว่ากันว่าช่างแต่งหน้าชาวเก่าก็คือใช้กันบ่อย แต่ว่าอันนี้เป็นสูตร original จาก VDL ไม่มีสีโดยส่วนตัวแล้วไม่ได้รู้สึก happy มาก ชอบใช้แบบในแง่ของการมีสีนิดนึงมากกว่า ลองดู แล้วก็สีตาของ DENIELLE มอรู้สึกว่ามันจะเป็นแค่นี้ Excel S01 ค่ะ คือฉันแบบแนะเลย มันแบบ มันสวยแบบคนดีมากๆ รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันอ่อนไปนะคะ ก็เลยจะมาใช้ G04 ก่อน แล้วก็จะไปทับด้วยสีเมื่อกี้แหละ มันจะพอปมากยิ่งขึ้น แล้วก็ค่อยทับด้วยสีตะกี้ ใต้ตาล่างด้วยนะคะ หัวจะหลดหางเลยแบบ บางๆเบาๆที่สุดแบบแค่นี้พอให้มันแบบ ธรรมะ คิ้วนะคะ น้องจะมีความว่าเป็นคิ้วที่สวยมากเพราะว่ามีคิ้วธรรมชาติ get feel ปะแล้วก็จะเป็นเส้นขนแบบสะกิดสะกิดก็จะเป็นในแง่นี้ อันนี้คือดินสอนะคะ Push and Pull Eyebrow Pencil จาก Super Mom นะคะ ก็มีความอุ้ยเส้นบางอย่างนี้เนาะแล้วก็ Super Mom นะคะ มีสีให้เลือกเยอะอีกต่างหากแล้วเราก็จะโก่งนิดนึงนะ ให้มันดูแบบ youthful มีเข้มนิดๆแค่ตรงเนี้ย ปัดแก้มนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสีที่แบบว่าอ่อนแล้วก็เนื้อ matte มากๆ ให้มันดูแบบว่า feeling ธรรมชาตินะคะแล้วเลื่อนลำไหลหน้ามันจะดู feeling สว่างขึ้นปะ ก็จะมาใช้สีที่แบบอะไรในแง่นี้แบบเบามือที่สุด เพิ่มสีชมพูเข้าไปนะคะทุกคน ให้เขาดูไม่ออกว่าสรุปจะส้มหรือชมพูกันแน่ คือตาหมออะมันไปต่อขนตามาใช่ปะแล้วตอนเนี้ยมันดูแบบดูไม่ได้มากๆ เพราะว่าขนตามันหล่อมแหลมสุดๆนะ เพราะฉะนั้นหมอก็อาจจะต้องขอโกงนิดนึงในการติดขนตาปลอมนะคะทุกคน แต่ว่าอายไลเนอร์ที่จะเขียนเนี่ยก็คือถมระหว่างเส้นขนตาให้มันเหมือนแบบอุ๊ย หนาธรรมชาติ แล้วก็ใช้สีแบบธรรมะกว่าปกติด้วยนะคะอันนี้คือสีน้ำตาลเลย เงบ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 แล้วเดี๋ยวไปใส่คอนแทคเลนส์ให้มันแบบแบวกรุบนิดนึงนะคะซีสแต่งไปแต่งมาหมอก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเมคอัพนี้ทำให้หมอดูแบบดูเด็กลงมากๆ มันดู youthful ค่ะทุกคน โอ้ยอีกครั้งแล้วนะคะ ที่แบบช่วงถอดรหัสทำให้เราได้แบบ discover new looks แบบจริงๆ อันเนี้ยมันสนุกตรงที่ว่าจะมีความแบบ mermaid นะ อันเนี้ยมอสเข้าไปดูแบบเบื้องหลังก็จะเห็นเมคอัพชัดขึ้น เขากล้าลง shimmer มากเธอ เนี่ยทางน้ำตาลเนี่ยก็คือลงเลย แล้วก็นี่ลงมาถึงนี่ค่ะ แบบ เหนือมนุษย์ แล้วก็เขาจะมาลงตรงนี้ต่อนะคะ ปกติแล้วตรงนี้จะเป็น area ที่พวกเราจะชอบลงสีเข้มใช่ปะคัดเบ้า แต่ว่า no ฉันเป็น mermaid ไง แล้วก็อายไลเนอร์เขานะคะ ตรงหางอ่ะจะไม่ได้แบบ คมเข้มชัดที่สุดนะ ก็จะเป็นแบบเจลเนาะในการแบบระบายระบายออกมา ตรงหางอ่ะจะอ่อนแล้วก็ fade หายไปค่ะทุกคนก็อันดับต่อไปเราก็จะมาติดเพชรกันค่ะทุกคน เม็ดเล็กๆแบบซ่อนอยู่แล้วก็จะ reflect แค่แบบบางจังหวะที่แบบ เรานะคะก็ต้อง layer กับเพชรสี สวยมากเลยอ่ะ ติดเพชรกันค่ะก็เล็งเลยว่ามุมไหน น้องแดนเนี่ยเขาติดแบบฝั่งละสองเองนะคะในโลกของมอสมันก็ยังรู้สึกว่าน้อยอยู่นะ แล้วก็เป็น critical part ของน้องก็คือจะมีแบบไฝเม็ดจางๆแต่ว่าแบบขนาดไม่เล็กเลยอยู่ตรงประมาณแก้มซ้าย เราใช้มาสคาร่าคิ้วในการจิ้มนะ โอเคดิฉันค่อนข้าง happy กับลุคตอนนี้ขึ้นมากๆเลยแล้วก็สว่างว่าสีชมพูนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือมันมีความแบบ gleaming อยู่บนหน้านะคะหมอจะใช้นี่จะเป็นในแง่นี้จาก Chanel โอเคค่ะเดี๋ยวไปใส่คอนแทคเลนส์ทำผมแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
언제일까 자유로운 세상 만날 수 있는 그날. 저곳으로.
อีกครั้งแล้วนะคะที่ถอดรหัสเราแบบสวยเกินเบอร์มากเลยอะหมอรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอาย DENIELLE บางอย่างที่แบบอะมันดูกันจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เหมือน DENIELLE หรอกแต่ว่ามันมีกลิ่นอยู่นะคะ sister มีความแบบ youthful แต่ด้วยผิวอาจจะด้วยไฝหรือว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าดูเด็กลงแน่นอน definitely ครูเกาหลีต้องภูมิใจผมนะคะก็ดัดแบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจมากเพื่อให้มันดูเด็กคือถ้าสมมติว่ามอตตีลอนมหาสมุทรจะกลายเป็นนางงามเนาะอันนี้ก็คือต้องแบบ wavy เหมือนผมไม่ได้ตั้งใจนะชอบช่วงนี้ของตัวเองนะถอดรหัสอะมันแบบได้ลองอะไรใหม่ๆไม่งั้นเราก็จะแต่งแต่ลุคแบบเดิมๆนะคะผิวเหมือนแบบ อยู่ในน้ำตลอดเวลาอย่างงี้สวยมากแม่ ตาเปออีกนะก็อย่าลืมไปแต่งตามกันนะคะคิดว่าจริงๆแล้วลุคเนี้ยเนี่ยไปได้หลายที่นะสวยเลยแล้วก็เป็นลุคที่แบบผู้ชายยังเข้าใจได้อยู่นะคะแล้วก็ list เครื่องสำอางอยากรู้อะไรถามมานะคะเดี๋ยวหมอจะมาตอบให้ด้านล่างนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ